สวัสดีค่ะ เจอนกก็ได้ชมซิ่นงามๆของศรีสัชนาลัยสุโขทัยอีกแล้วค่ะ วันนี้นกเอาซิ่นหมักโคลนสีสวยๆมาให้ชมกันนะคะ ทุกสีสวยหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดทีละผืนกันวันนี้สามผืนนี้เลยค่ะ ผืนแรกสีสวยๆหวานๆสีนี้สวยจริงหวานจริงค่ะ พื้นจะเป็นสีครีมค่ะ แล้วก็ยกดอกด้วยลายผักแว่นสีชมพูกะปินะคะ สีจริงออกลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วก็เชิง เป็นลายแปดขอนะคะ เห็นไหมคะ เชิงเล็กๆ แล้วก็ คือทั้ง ตัวซิ่นแล้วก็เชิงซิ่นยกดอกสีเดียวกันพื้นสีเดียวกันผืนนี้ เวลาใส่ก็จะเนี่ยค่ะ สีดูเรียบๆแต่ดูหรูดูดีค่ะ สีหวานค่ะ ใส่งานแต่งได้หรือว่าจะใส่เป็นงานมงคลก็ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นกให้ดูทั้งผืนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยค่ะ เราปูผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้ว ปูผ้ากาวข้างในก็ใช้สีโทนเฉดสีเดียวกันแบบนี้ค่ะ แล้วเย็บติดกันเฉยๆแบบนี้สามารถไปแกะ ไปแกะแล้วก็เอาไปตัดสำเร็จได้หรือตัดเป็นแสกได้ค่ะ สามารถตัดแสกได้ค่ะ บางคนเอาไปตัดเป็นเสื้อก็มีค่ะ สวยๆแบบนี้สีนี้สวยค่ะ ผืนที่สองนะคะ ที่นกมาให้ชมผืนนี้เลยค่ะ ผืนนี้เป็นเทานะคะ สีเทานี่ค่ะ สีแบบนี้เลยค่ะ สีชัดเจนมาก อันนี้เป็นดอกดาวกระจายนะคะ พื้นสีเทาเข้มแล้วก็ยกยกดอกด้วยสีเทาเงินค่ะ ลายดาวดาวกระจายเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยแล้วก็ เชิง เชิงจะเป็นลายน้ำอ่างสามแถวนะคะ สังเกตดูนะคะ น้ำอ่างแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะของซิ่นหมักโคลนก็จะเนื้อนุ่มนะคะ เวลาสวมใส่ก็ใส่สบาย ระบายความร้อนได้ดีใส่แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ สีนี้ก็สวย สีนี้ก็จะดูเรียบๆแต่ดูหรูนะคะ ดูแพงด้วยค่ะ สีนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ใส่แล้วผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ค่ะ คนมีอายุหน่อยก็ใส่ได้ค่ะนี้แล้ว วัยรุ่นก็ใส่น่ารักค่ะผืนนี้ ได้ไปสวยแน่นอนรับประกันไม่ผิดหวังนะคะ ผืนที่สองอันนี้ก็ปูกาวเรียบร้อยค่ะ มาผืนที่สามนะคะ ที่นกให้ชมอันนี้ก็ยกดอกสีเหลืองทอนบนพื้นสีน้ำตาลค่ะนี่ค่ะ ยกดอกสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ สุกนี่ค่ะ สี งานจริงก็ จะเข้มประมาณนี้เลยค่ะ งานจริงนี่นะคะ แล้วก็ตัวซิ่น สี เหลือง บนพื้นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นดอกผักแว่นนะคะ เป็นดอกที่มีความสิริมงคลนะคะสำหรับ ชาวสุโขทัยเรานะคะ อันนี้แล้วก็ต่อเชิง เชิงอันนี้จะเป็นเชิงสไลด์เฉดสีนะคะ เป็นสาม สามแถว น้ำอ่างสามแถวเหมือนกัน บนพื้นที่สไลด์สีแต่ว่าดอกของตัวที่ยก เชิงซิ่นกับตัวซิ่นเป็นสีเดียวกันค่ะนี่ค่ะ ก็จะเพิ่มความ มีเสน่ห์หรือดีเทลให้มีความโดดเด่นของ ซิ่นระหว่างตัวซิ่นกับเชิงซิ่นค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ หัวนี่ค่ะ ออกเฉดสีโทนเดียวกันเราพยายามที่จะคุมโทนสีของซิ่นให้เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ สามผืนนี้ใครสนใจสามารถจับจองได้นะคะในราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ ปูกาวเรียบร้อยพร้อมส่งฟรีค่ะ สนใจทักมาที่เพจเสื้อซิ่น ผ้าพื้นเมืองสุโขทัยหรือแอดไลน์หานกสอบถามผ้าสุโขทัยได้ค่ะนกยินดีค่ะ ถ้าไงคลิปนี้ ฝาก กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ